มีสองพี่น้องแมนกีตาและลารีนาอาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเล็ก แมนกีตาเป็นคนขยันทำงาน เธอเคยทำงานในร้านขายของชำของคุณพ่อในยามว่าง ในทางตรงกันข้าม ลารีนาชอบเที่ยวและเล่นสนุก เวลาที่เธอเบื่อหน่าย เธอจะไปนั่งดูเงาตัวเองในแม่น้ำและหวีผมอยู่นานสองนาน
วันนี้ฉันสวยกว่าพี่สาวอีกแล้ว
วันหนึ่ง พ่อของแมนกีตาและลารีนาออกเดินทางไกล ซึ่งไม่มีวันหวนกลับมา ถึงแม้ว่าแมนกีตาจะรู้สึกเศร้าโศกเสียใจกับการจากไปของพ่อเป็นอย่างมาก ลารีนากลับดีใจเป็นล้นพ้น
<laughs> ต่อจากนี้ฉันก็จะได้นั่งริมน้ำจนเช้าเลย
พอพ่อจากไปแมนกีตาก็เริ่มทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆ เธอถูพื้นทุกเช้าและทำซุปแสนอร่อยตอนบ่าย แล้วก็ตากเสื้อผ้า กิจกรรมยามว่างของลารีน่าก็คือการสร้างปัญหาให้พี่ เธอกำลังทำพรมในบ้านเลอะเทอะ เทน้ำเย็นจัดลงในซุปที่ปรุงไว้เสร็จแล้ว
ทำไมซุปยังเย็นอยู่อีก เอ๊ะแล้วทำไมพรมพวกนี้ถึงสกปรกอีกแล้วล่ะเนี่ย ก็สัตว์ที่พี่ให้อาหารทำให้มันสกปรกนะสิฮะ
วันหนึ่ง ลารีนาออกไปเดินเล่นในป่า เธอกำลังเก็บผลไม้ที่ยังไม่สุกและโยนลงไปในแม่น้ำ ในขณะนั้นเองมีหญิงชราเดินช้าๆเข้ามาหาเธอ
สวัสดีจ้าหนูน้อย ยายหิวมาก